73 ครับ บริเวณใดของบึงน้ำจืดที่พบแพลงก์ตอนพืชได้มากที่สุด เรามาดูนะครับ ลักษณะตำแหน่งต่างๆ หรือว่าโซนต่างๆนะ ภายในบริเวณของบึงน้ำจืดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องสนใจนะครับ บึงน้ำจืดเนี่ยครับมันจะมีการแบ่งโซนครับ โดยที่ดูจากปริมาณแสงแล้วก็ความลึกของน้ำนะครับ อันแรกครับเรามาดูก่อน โซนแรกเรียกว่า littoral zone ครับ ตรงนี้นะ littoral zone ครับ เป็นโซนที่น้ำตื้นๆครับ เราสามารถลงไปเล่นน้ำที่บริเวณนี้ได้นะครับ เพราะว่าน้ำตื้นใช่ไหมอาจจะตื้นแค่ประมาณเข่าอะไรอย่างนี้นะ ตรง littoral zone ครับ ตรงนี้เนี่ยจะพบสิ่งมีชีวิตได้หลากหลายแบบครับ เราสามารถพบพืชน้ำนะครับ ในลักษณะที่เป็นพืชลอยน้ำครับ สามารถพบสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำได้ พบพวกหอยต่างๆนะครับ หรือว่าแมลงบางชนิดได้นะ หรือว่าพวกปลาน้ำตื้นต่างๆนะครับ ก็สามารถพบได้ที่ littoral zone ครับโอเคไหมพูดง่ายๆครับ littoral zone เนี่ยให้นึกถึงบริเวณที่เราสามารถลงไปเล่นน้ำได้แบบสบายๆนะครับ ต่อมาครับ อีกโซนหนึ่งเรียกว่า limnetic zone ครับ โซนนี้ครับ limnetic zone นะ limnetic zone เนี่ยครับจะเป็นโซนที่เลยมาครับ เลยจากบริเวณน้ำตื้นไปนิดนึงครับ เห็นไหมเลยจากบริเวณนี้มานิดนึงนะ เป็นบริเวณที่น้ำเนี่ยครับเริ่มลึกแล้วครับ ถ้าจะเล่นน้ำตรงนี้เนี่ยจะเป็นการว่ายน้ำเป็นหลักนะครับ จะต่างจาก littoral zone นะ limnetic zone ครับ ตรงนี้น้ำเริ่มลึกแล้ว และบริเวณที่แสงส่องถึงด้วยนะครับจำไว้นะครับ limnetic zone เนี่ยเป็นโซนที่เลยมาจาก littoral zone มาหน่อยหนึ่งแล้ว มีน้ำค่อนข้างจะลึกครับ แต่ว่าลึกในระดับที่แสงยังพอส่องถึงอยู่นะครับ ตรงนี้คือ limnetic zone นะ ดูชื่อมันดีๆนะครับ littoral zone กับ limnetic zone เนี่ยชื่อมันคล้ายกันนะ littoral ก็คือบริเวณน้ำตื้น limnetic zone ครับ ตรงนี้น้ำเริ่มลึกแล้วครับ แต่ว่าลึกในระดับที่แสงยังพอส่องถึงอยู่นะครับโอเคครับ ตรงนี้ก็ถือว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่อาศัยประมาณหนึ่งนะครับ เริ่มมีปลาน้ำลึกแล้วก็มีพวกแพลงก์ตอนอยู่ที่บริเวณนี้แล้วนะ ต่อมาครับอีกโซนหนึ่งครับก็คือ profundal zone ครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่น้ำลึกกว่า limnetic zone ครับ ลึกในระดับที่แสงไม่สามารถส่องถึงแล้วนะครับ เวลาแบ่งแยกนะครับระหว่าง limnetic zone กับ profundal zone เนี่ยดูจากแสงนะครับ ถ้าแสงยังส่องถึงอยู่เป็นบริเวณ limnetic zone ถ้าแสงส่องไม่ถึงแล้วเป็นบริเวณ profundal zone นะครับ โซนนี้ก็จะลึกกว่านะ เพราะว่าแสงส่องไม่ถึงนะครับ ตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นโซนที่ค่อนข้างจะอยู่ลึกนะครับ ทีนี้ครับจะมีอีกโซนหนึ่งครับที่เรียกว่า benthic zone ครับโซนนี้ครับ benthic zone เราจะเห็นครับว่า benthic zone กับ profundal zone เนี่ยเหมือนมันจะคาบเกี่ยวกันนะครับ แต่ว่าความหมายจริงครับของ benthic zone เนี่ยคือบริเวณของบริเวณก้นน้ำครับเห็นไหมบริเวณก้นน้ำนะครับ ถ้าเป็นทะเลเนี่ยก็คือส่วนของก้นทะเลครับ benthic zone นะครับลองดูตรงนี้ครับ เป็นส่วนครับที่เป็นพื้นนะครับ พื้นที่บริเวณก้นน้ำครับเห็นไหมสามารถไล่ยาวถึงตรงนี้ได้นะ แนวนี้ครับจะเรียกว่า benthic zone นะครับ ถ้ายังเป็นช่วงกลางๆตรงนี้ครับยังไม่ใช่ benthic zone ต้องเป็นบริเวณที่ติดกับพื้นดินใต้น้ำเลยนะครับ อย่างนี้เนี่ยถึงจะเรียกว่า benthic zone ได้นะโอเคนะครับ ตรงนี้ก็พอเข้าใจความหมายนะครับ littoral zone ก็คือน้ำตื้นครับ ลงไปเล่นน้ำได้สบายๆ limnetic zone ครับ ตรงนี้คือน้ำเริ่มลึกแล้วเลยชายฝั่งมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับ limnetic zone เนี่ยน้ำลึกแต่ว่าลึกในระดับที่แสงยังพอส่องถึงอยู่ แล้วก็มีสิ่งมีชีวิตนะครับหลายแบบอาศัยอยู่นะ แล้วก็ profundal zone ครับ profundal zone เนี่ยก็คือบริเวณที่น้ำลึกกว่า limnetic zone ครับ ลึกในระดับที่แสงส่องไม่ถึงแล้วนะครับ ส่วน benthic zone ครับก็คือบริเวณพื้นดินใต้น้ำนะครับ ตามรูปนี้นะ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ลองไปทบทวนกันดูนะครับ ข้อสอบเริ่มหยิบมาถามแล้วนะ ในส่วนข้อนี้ครับข้อถามว่าพบแพลงก์ตอนพืชได้มากที่สุดที่โซนไหนใช่ไหม ก็ดูตามรูปนี้ครับ รูปนี้ครับแพลงก์ตอนเนี่ยครับจะพบได้มากนะครับที่ limnetic zone นะครับ limnetic zone นะ เป็นโซนที่เดินเลยจากชายฝั่งใช่ไหมเลยจาก littoral zone มานะครับ มาที่บริเวณกลางๆแล้วครับบริเวณที่น้ำเริ่มลึกนะ แต่ว่าลึกในระดับที่แสงยังส่องถึงอยู่นะครับ ตรงนี้เรียกว่า limnetic zone ครับ เป็นโซนที่มีแพลงก์ตอนพืชอาศัยอยู่เยอะนะครับโอเคนะ ข้อนี้ก็ตอบไปเลยครับว่าตอบข้อ 3 นะครับ limnetic zone ครับ ก็จำไว้นะครับว่าโซนต่างๆเนี่ยเรียกว่าอะไร แล้วแต่ละโซนนะครับมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ตรงนี้ไปทบทวนกันมานะ แล้วก็ดูนะครับพวกสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในโซนต่างๆด้วยนะสำหรับข้อสอบสอวนปี 62 นะครับ ตอนนี้พี่อัดเฉลยไว้ครบ 100 ข้อนะครับ แต่ว่าในปีนี้ครับพี่ขอทำในรูปแบบของคอร์สเรียนนะ มีค่าใช้จ่ายในการเรียนนะครับ แต่ว่าไม่แพงเลยครับ แค่ 350 บาทนะครับ 350 บาทคือน้องได้ดูวิดีโอนะครับ เฉลยอย่างละเอียดนะครับ อธิบายเนื้อหาให้อย่างเข้มข้น แล้วก็มีการบอกชัดเจนนะครับว่าแต่ละ choice เนี่ยถูกผิดยังไงนะ ครบทั้ง 100 ข้อเลยนะครับ 350 บาทเนี่ยเป็นวิดีโอนะครับแบบละเอียดครบ 100 ข้อเลยนะ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ตรงนี้นะ ในการเรียนครับ น้องจะเป็นการดูวิดีโอนะครับ ผ่านกลุ่ม Facebook ครับ สามารถใช้บัญชี Facebook ของน้องเข้าไปดูวิดีโอภายในกลุ่มได้นะครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มได้ตลอดเลยครับ ไม่มีการหมดอายุคอร์สนะ ดังนั้นสามารถเอามาทวน เอามาดูซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่ไม่มีการหมดอายุนะ จะทวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับจัดว่าเป็นคอร์สตะลุยโจทย์ที่เนื้อหาเข้มข้นคอร์สหนึ่งได้เลยนะครับ แต่ว่าอยู่ในรูปของคอร์สที่ราคาถูกมากๆนะ เฉลยให้ 100 ข้อนะครับ ในการเฉลยเนี่ยเป็นการเฉลยเพื่อรีดเค้นนะครับ เอาความรู้ที่สามารถหาได้เนี่ยจากข้อสอบ 100 ข้อนะครับ ดึงความรู้ครับที่ได้จากข้อสอบเนี่ยมาเต็มร้อยเลยครับ ดังนั้นถือว่าเป็นการดูเฉลยที่เข้มข้นแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับในการเรียนคอร์สเฉลยคอร์สนี้นะ ตัวคอร์สตรงนี้ครับแน่นอนว่าน้องเข้าถึงนะครับวิดีโอการเฉลยเนี่ยครบ 100 ข้อได้ทันทีนะครับไม่ต้องรอนะครับว่าพี่จะอัปเดตเนี่ยแต่ละข้อเสร็จเมื่อไหร่นะ อันนี้คืออัดครบ 100 ข้อนะครับน้องเข้ากลุ่มปุ๊บสามารถไล่ดูได้เลยครับว่าจะดูข้อไหนก่อนข้อไหนหลังก็ได้นะครับเพราะว่าเฉลยครบแล้ว 100 ข้อนะ ทีนี้ครับนอกจากการเข้าถึงวิดีโอทั้ง 100 ข้อเนี่ยน้องยังได้รับเอกสารด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวเอกสารเนี่ยครับไม่ได้มีแต่ตัวโจทย์อย่างเดียวนะ แต่ว่ามีภาพประกอบให้ด้วยครับ ภาพประกอบตรงนี้ครับเป็นภาพประกอบที่ใช้เฉลยในคลิปนะครับ ดังนั้นน้องสามารถทำการจดโน้ตนะครับ ลงไปในเอกสารที่น้องใช้เรียนตรงนี้ได้เลยครับ เวลาอ่านทวนก็จะสะดวกมากๆนะครับ น้องสามารถดูได้เลยครับว่าแต่ละ choice เนี่ยพี่เฉลยถูกผิดยังไง แล้วก็มาดูภาพประกอบได้ครับว่า ดึงความรู้อะไรมาจากข้อสอบได้บ้างนะครับ ก็โน้ตไว้แถวๆภาพประกอบตรงนี้นะ อันนี้ถือว่าเป็นการเรียนนะครับที่สามารถจดโน้ตได้ง่าย ๆ แล้วก็กลับมาทบทวนได้ง่ายด้วยนะครับ แบบนี้จะเป็นการประหยัดเวลาเราไปได้ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เห็นภาพในการทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับโอเคนะครับ ซึ่งตรงนี้ จะเป็นรูปแบบของไฟล์นะครับ เป็นไฟล์สกุล PDF นะครับ เพื่อให้น้องเนี่ยสามารถเอาไปปริ้นกันเองก็ได้ หรือว่าใครสะดวกนะครับ สามารถจดผ่าน iPad ก็ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ในรูปของไฟล์เอกสาร PDF นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกในการเรียนให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถือว่านอกจากคุ้มค่ามากๆนะครับ ได้เข้าถึงการเฉลยเนี่ย100 ข้อเต็มๆแล้ว น้องยังได้รับเอกสารนะครับที่เอาไปใช้เรียนใช้ทบทวนได้ง่าย ๆ ด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นคอร์สที่คุ้มค่ามากๆนะ ใครเตรียมสอบสอวนอยู่นะครับ พี่แนะนำเลยนะครับว่าคอร์สนี้เนี่ยควรลงเป็นอย่างยิ่งนะครับในการเตรียมสอบที่กำลังจะมาถึงนะ น้องจากพื้นฐานแข็งหรือว่าไม่แข็งยังไงนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำความเข้าใจได้นะ เพราะว่าแต่ละข้อเนี่ยพี่พยายามเฉลยนะครับให้ละเอียดไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าน้องพื้นฐานไม่แน่นเนี่ยน้องก็จะได้รับความรู้พื้นฐานที่จำเป็นก่อนนะครับ ก่อนที่พี่จะทำการเฉลยให้นะโอเคไหมตรงนี้ก็ถือว่าช่วยน้องเนี่ยทำความเข้าใจแต่ละข้อได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับน้องที่พื้นฐานไม่แข็งนะ แล้วยังช่วยให้น้องเนี่ยประหยัดเวลาในการไปอ่านหนังสือต่อด้วยนะครับ เพราะว่าในการดูเฉลยตรงนี้เนี่ยเป็นการชี้ก่อนนะครับว่าจุดไหนที่ข้อสอบเนี่ยเอามาออกจริงๆ ความรู้ตรงไหนที่ข้อสอบเน้นนะครับ หรือว่าน้องครับที่พื้นฐานแข็งแล้วนะครับ อาจจะอ่านหนังสือมาเยอะอ่านหนังสือมาหลายเล่ม หรือว่าได้รับแหล่งความรู้นะครับมาหลายแหล่งนะ อันนี้ก็อยากให้ลงคอร์สนี้เผื่อไว้นะครับ เพราะว่าในคอร์สเนี่ยครับเป็นการตะลุยโจทย์ 100 ข้อ โดยที่มีพี่นะครับคอยชี้ให้ครับว่าข้อแต่ละข้อเนี่ยถูกผิดยังไง ที่สำคัญคือพี่อธิบายให้ด้วยครับว่าหลักการคิดเนี่ยมีหลักการคิดยังไงนะครับ น้องอาจจะได้รับหลักการคิดเพิ่มเติมจากการตะลุยโจทย์ได้นะ รวมถึงความรู้บางอย่างครับ น้องอาจจะยังอ่านไม่เจออ่านไม่ถึงนะครับ เพราะว่าบางจุดเนี่ยอาจจะปลีกย่อยเกินไปนะครับ แต่ในคอร์สนี้ครับก็มีการขยายองค์ความรู้พวกนั้นนะครับ มาให้น้องเนี่ยได้รับรู้หรือว่าได้เรียนรู้เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับโอเคไหมยังไงก็ถือว่ามีโอกาสได้รับประโยชน์เพิ่มเติมอยู่นะ ใครเป็นสายอ่านเองหรือว่าเป็นคนที่มีแหล่งความรู้ที่ใช้ในการเรียนรู้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็อยากให้ลงเผื่อไว้นิดนึงนะครับ 350 บาทครับ ตรงนี้ถือว่าประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยยังไงก็คุ้มค่าอยู่นะโอเคนะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถมาสมัครคอร์สได้ครับทางแฟนเพจครับ Bio Cover ครอบคลุมทุกอย่างในชีวะม.ปลายนะ หรือว่าแอดมาที่ Line ID ครับ @biocover นะครับ 2 ช่องทางนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าในแฟนเพจเนี่ยน้องก็สามารถ inbox เข้ามานะครับ แล้วก็มาแจ้งพี่นะว่าต้องการสมัครคอร์สเรียน คอร์สเฉลยสอนอปี 62 นะครับ พอชำระเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่ก็จะดึงน้องเข้ากลุ่มทันทีนะครับ น้องสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ทั้ง 100 ข้อนะ ทางไลน์ก็เช่นกันนะครับ น้องชำระเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถแจ้งบัญชี Facebook ของน้องนะครับ แล้วพี่ก็จะดึงบัญชีนั้นเข้ากลุ่มให้นะครับ ก็เรียนได้ในกลุ่ม Facebook เหมือนกันนะโอเคนะครับ หรือว่าใครมีมือถือครับ สะดวกเอามาสแกน QR ก็สแกนตรงนี้ได้เลยนะครับ สมัครได้ง่ายนะโอเคครับ ตรงนี้ก็ใครสนใจนะครับ 350 บาทครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าได้ดูเต็มๆเลยทันที 100 ข้อ เฉลยละเอียดครับ อธิบายเนื้อหาให้อย่างเข้มข้นนะครับ ให้ความรู้ให้หลักการคิดเอาไปประยุกต์ต่อได้ในข้อสอบที่กำลังจะมาถึงนะโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ